มีคนสวิสบอกแขว่านี่คือเส้นทางเดินเขาที่สวยที่สุดในสวิตเซอร์แลนด์ตั้งแต่เขาเคยเดินมาค่ะ
และนี่ก็คือเส้นทางเดินเขาจาก Klingenstock ไปที่ Fronalpstock เส้นทางเดินเขายอดฮิตของคนสวิตมีคนบอกว่าเดินยากมาก เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าแขจะรอดไหม
ตอนนี้กำลังจะไปขึ้นกระเช้าที่ Klingenstock ลุย เราสามารถซื้อ ticket ออนไลน์ได้เลยค่ะ แล้วก็รอ chairlift นะคะไป
ซึ่งค่าขึ้นเขาไปกลับจะอยู่ที่ สามสิบสี่ ฟรังก์แต่แค่ซื้อแค่ขาขึ้นอย่างเดียว ยี่สิบสอง ฟรังก์หลังจากนั้นเราจะเดินกลับไปถึงสถานีสโตสค่ะ นั่ง chairlift แค่ สิบ นาทีก็ถึงด้านบนแล้ว และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของการเดินเขา
เดี๋ยวเราไปเริ่มเดินกันเลยค่ะทุกคนลุย
วันนี้แขมาเดินเขาวันเสาร์คนก็เลยเยอะมากๆ แถมอากาศวันนี้ก็ไม่ร้อนมากแดดไม่จัดคือเดินสบายมาก และระหว่างทางที่มานะคะ คนเต็มทั้งรถบัสรถไฟ แต่ไม่ต้องกลัวเพราะมีกระเช้าขึ้นมาตลอดเวลาค่ะ
จุดชมวิวจุดแรกค่ะ เราจะมองเห็นทะเลสาบลูเซิร์นข้างล่างสวยมาก
แขมาเดินเขาในวันที่ สิบหก สิงหานะคะ เพราะฉะนั้นบรรยากาศที่เราเห็นก็จะเห็นน้องวัวมากินหญ้าบนเขา ช่วงหน้าร้อนเนี่ยเกษตรกรเขาก็จะเอาน้องวัวมากินหญ้าออร์แกนิกบนเขา พอเดือนกันยาลงไปเขาก็จะเอาวัวลงเขาค่ะ และนี่ก็คือเส้นทางเดินเขาของเราด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นผา อย่าเผลอตกลงไปนะจ๊ะทุกคน รับรองว่าไม่ได้กลับขึ้นมาแน่ๆ ทางเดินก็จะเป็นบันไดขึ้นลงสลับกับทางเรียบ แล้วก็มีการเดินขึ้นเดินลงตลอดเส้นทาง
แค่ สิบห้า นาทีนะคะ ทุกคนก็จะเจอกับวิวนี้ สวยมากเลย ทางเดินของเราค่ะ เราจะเดินขึ้นไปแล้วค่ะทุกคน
ซึ่งเส้นทางนี้นะคะ เราจะเดินจาก Fronalpstock มาที่ Klingenstock ก็ได้ แต่แค่เลือกเริ่มต้นจาก Klingenstock เพราะว่าจุดสิ้นสุดที่ Fronalpstock จะมีร้านอาหารแล้วก็มีจุดชมวิวที่สวยมาก เดินเดินเหนื่อยๆเสร็จแล้วก็ไปพักผ่อนชมวิวแล้วก็จิบเบียร์เย็นๆ รับรองว่าฟินสุดๆจ้า
ไปลุย
ซึ่งถ้าใครมาขึ้นเขาในช่วงนี้นะคะ สามารถแต่งตัวสบายๆได้เลย ส่วนมากคนสวิตก็จะใส่กางเกงขาสั้น ส่วนแขนั้นกลัวหนาวก็เลยใส่กางเกงขายาวดีกว่า
สุดยอดไปเลย
และนี่ก็คือวิวระหว่างทางเดินค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นหน้าผาเป็นทางเดินสวยๆแบบนี้ตลอดเส้นทาง
นี่ก็คือสิ่งที่เราจะเจอค่ะ เดินไปวิวด้านซ้ายก็จะเป็นทะเลสาบนะคะทางก็จะเป็นขึ้นๆลงๆแบบนี้ค่ะไป
แล้วก็มีน้องวัวให้ถ่ายรูปตลอดทาง หญ้าบนเขาก็ค่อนข้างสวยงาม อาจจะเป็นเพราะว่ามีน้องวัวมากินหญ้าบนเขาหรือเปล่า
เริ่มหอบแล้วครับทุกคน หนึ่งชั่วโมงผ่านไปค่ะ เรามาถึงครึ่งทางแล้ว สวยมาก ลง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  แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นกันนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าทางที่เขาบอกว่ามันหินมาก มันจะหินแค่ไหน ไป ลุย แล้วทางเดินของเราคือสวยมากทุกคนไป
มาเดินเขาแบบนี้นะคะ ต้องเตรียมรองเท้ามาดีๆ ควรเป็นรองเท้าสำหรับเดินป่าเดินเขาโดยเฉพาะ เพราะสิ่งที่เราจะเจอก็คือหินตลอดทาง ไม่งั้นเจ็บเท้าแน่ๆ รองเท้าดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
เหมือนมันจะเหนื่อยนะ แต่ว่ามันก็ไม่เหนื่อยมาก เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะนี่คือวิวแบบอลังการมากค่ะทุกคน
และนี่ก็คือเส้นทางอีกยาวไกลมากๆจ้า และจุดตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นมุมยอดฮิตที่คนชอบถ่ายรูปกัน และทางก็แคบมากๆด้วยค่ะ
ทางเลี้ยวสวยมาก ไป
ซึ่งตั้งแต่จุดนี้เป็นต้นไปนะคะ เราก็จะเดินลงไปอย่างเดียวค่ะ เดินเดินเดินแล้วก็เดิน เดินเดินเดินแล้วก็เดิน บอกเลยกลับบ้านวันนี้มีล้าแน่นอนค่ะ เพราะว่าขานี่ก็คือใช้แรงเยอะมาก และสิ่งที่ทุกคนขยาดในจุดนี้ก็คือยิ่งเราเดินลงไปเยอะเท่าไหร่เราก็ต้องเดินขึ้นเท่านั้นค่ะก็เพราะว่าอี Fronalpstock นะคะมันอยู่ด้านบนตอนเดินขึ้นเนี่ยมีหอบทุกรายค่ะ เพราะทางมันค่อนข้างชันมากๆ แต่ยอมเถอะค่ะทุกคนเพราะว่าวิวมันก็อลังการมากๆเช่นกันจ้า
มาถึงที่ Fronalpstock แล้วค่ะ ว้าว ใช้เวลา สอง ชั่วโมงอย่างที่เขาบอกไว้จริงๆด้วยนะคะ
แล้วก็วิวทุ่งหญ้ากับทะเลสาบลูเซิร์นด้านล่างบอกเลยว่ามันเข้ากันมากๆ จริงๆ ถ้าฟ้าเปิดนะคะ วิวจะสวยงามแล้วก็อลังการกว่านี้เยอะมากๆ แต่แขกก็ชอบแบบนี้นะ เพราะว่ามันไม่ร้อนมากเดินไปแล้วมันสบายๆ แล้วเดินได้ทั้งวันบอกเลยว่า แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว
นี่คือเส้นทางเดินเขาที่แนะนำเลยนะคะทุกคนสำหรับคนที่พอเดินได้นะคะ กับทางชันๆนะคะ สองชั่วโมงเนี่ยค่อนข้างชันประมาณครึ่งครึ่งหนึ่งค่อนข้างชันนะคะ แต่ว่าก็เดินไม่ได้ยากมากนะคะ ก็ค่อยๆเดินไปเดี๋ยวก็ได้แล้ว แต่ว่ามันคุ้มค่ะ เพราะว่านี่คือวิวที่เราจะเจอตลอดเส้นทาง
และนี่ก็คือวิวที่แขกชอบที่สุดเลย น้ำทะเลสาบสีฟ้า turquoise บวกกับยอดเขาบวกกับทุ่งหญ้า โอ้โห มันฟินสุดๆเลยค่ะทุกคน
เดี๋ยวเราจะเดินลงไปนะคะ ไปถึงที่โซใช้เวลา หนึ่งชั่วโมงสิบห้านาที เดี๋ยวไปลุยกันเลยค่ะ
และนี่ก็คือน้องแพะภูเขาพระเอกของวิวที่ Fronalpstock ค่ะ และนี่ก็คือ chairlift นะคะ ที่จะลงไปยัง Fronalpstock สำหรับคนที่ไม่อยากเดินเหมือนแข แต่บอกเลยเดินก็วิวสวยมากๆ ดูสิทุกคน ทั้งทุ่งหญ้าทั้งน้องวัว แขแนะนำว่าเดินลงดีกว่า แต่จะบอกว่ามันชันแล้วก็เหนื่อยมากๆ แล้วทางมันเป็นหินแบบแข็งมากๆค่ะ แต่มันก็คุ้มค่านะ นี่คือวิวที่ทุกคนจะเจอ พอเดินลงไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเห็นสถานีสโต๊ที่อยู่ข้างล่าง แล้วก็ chairlift นะคะ นี่คือเส้นทางเดินที่แขชอบมากๆ จริงๆ ถ้านั่ง chairlift ลงมามันก็น่ารักนะทุกคน มองเห็นวิวแบบง่ายๆ ไม่ต้องเหนื่อยแบบแขด้วยนะคะ แต่ว่าแขชอบเดินลงแล้วก็เห็นน้องวัวกินหญ้าแบบนี้แล้วถ่ายรูปคู่กับน้องวัวคือมันน่ารักสุดๆเลย ว่าแต่ทำไมน้องวัวมองเราแรงจัง <laughs> นี่แหละค่ะชีวิตของแขที่สวิตหนึ่งวันนะคะ เดินป่าเดินเขาใครสนใจเส้นทางนี้นะคะ แนะนำให้มาเดินรับรองว่าฟินสุดๆแน่นอนค่ะ แต่ว่าสวยที่สุดในสวิตหรือเปล่าให้ทุกคนตัดสินกันเองนะสำหรับแขยังไม่จ้ายังมีที่อื่นที่เจ๋งกว่านี้อีกเยอะค่ะทุกคน